まだ誰も知らないフィクションを超えてく。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมุมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นอะไรเอ้ยบ้าอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ มุมคนดู โว้ยโว้ยวู้ พอ เอาเอ้ยในที่สุดก็บอกเลยว่าต่อเนื่องกันไปยาวๆกับมุมคนดูเหมือนกับผมเคยพูดไปแล้วในคลิปเมื่อไหนสักคลิปหนึ่งใช่ไหมเออไปดูความเดิมตอนที่แล้วเอายอกยอกยอกเอาเป็นว่าอย่ามัวไร้สาระกับผม มุมคนดูในวันนี้เนี่ยก็ขอเสนอในเรื่องของ สไลม์เดอะมูฟวี่ชื่อภาคผมจำไม่ได้อะไรสายสัมพันธ์หรือเปล่าเออแต่ว่า ผมก็ไปดูมานานแหละ จริงๆต้องบอกเลยว่าตอนไปดูเนี่ยผมก็ยังอยู่ในช่วงฝึกงานนะนะเออก็ ผมก็เลยแบบว่าอาจจะยังรับอรรถรสได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าผมก็อยาก ไปดูเพราะว่ามันอุตส่าห์เป็นเรื่องที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยนะเออคือพระเอกเก่งกันแหละเรียกง่าย และเป็นสไลม์ที่สไลม์เนี่ยมันเป็น เขาเรียกได้ว่าเป็น monster ที่โหลยถ้วยที่สุดเลยนะ เอาแม้แต่ในเกมแบบเกมบางเกมอ่ะเออเออแต่ว่าพอมันเป็นสิ่งที่ ไม่รู้คนเขียนหรืออะไรนะเขาทำออกมาแล้วมันแบบโอ้โหมันบาดใจผมมากแล้วมันโอเคมันลงตัวสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้ว่ายังไงแต่สำหรับผมน่ะถ้าดูเอาสนุกผมว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะดูเอาสนุกนะสนุกและมัน เรื่องเรียกได้ว่าความ หวานแหวว sweet โรแมนติก romance ผมไม่ค่อยเห็นนะหรืออาจจะไปเห็น แต่ผมคิดว่ามันอาจจะยังดึงอารมณ์ผมไปอย่างนั้นไม่ได้เออประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องภาคนี้กันดีกว่าเออภาคนี้ถ้าเอาให้ผมดูก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ สนุก แล้วก็มีดราม่าเรียกได้ว่าดราม่ารู้สึกว่าเป็นภาคที่ผมมีความรู้สึกว่าดราม่าสุดๆเลยนะอันนี้ในมุมมองผมนะ มันรู้สึกมันดราม่ามากเลยมันเปิดมามึงเศร้าหาเล็กด่าเนี่ยเออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แตกต่างนะคือในอนิเมะในภาคแรกผมรู้สึกว่าเอาภาคแรกของสลามนะสลามตอนนี้มีสองภาคนะครับ ภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูแล้ว entertain สนุกเมามันพอภาคสองเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เรียกว่าดึงดราม่าดึงเศร้ามาหน่อยมีความเข้มข้นมีความ dark มากขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยของสายสัมพันธ์ The Movie ภาคนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ คือจะบอกว่ามันก็ดูฉีกดูแหวกก็ไม่ ไม่ไม่เท่าไหร่นะ คือผมเชื่อว่าในอนาคตหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีภาคใหม่ ต่อๆกันมาแหละเพราะไงมันปูให้สร้างมันมีภาคสามอยู่แล้ว ซึ่งผมก็รอรอนะว่าภาคสามจะปล่อยมาเมื่อไหร่ใครที่รู้ข่าวก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดกับผมได้นะผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตามข่าวแล้วช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำงานอื่นด้วยนะเออมันก็หนักพอสมควรมีเวลาทำคลิปได้ก็จะพยายามทำคลิปเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็มีแฟนๆถึงคนติดตามจะแค่เนี้ยแต่ว่าผมก็ถือว่ามีคนที่ต้องรับผิดชอบอ่ะเออนั่นแหละ นั่นแหละครับแหม คนสุดยอดเลยคนคนนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้าน ogre ใช่ไหมมีเขาเรียกว่าเหมือนทหารเหรอหรืออะไรอ่ะเอาเป็นว่ามันคือชายหนุ่ม ogre คนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้จากการถูกฆ่าแล้วกันแล้วก็โดนเจ้าหญิงมาเออนั่นแหละ นี่ผมถือว่าผม spoil แล้วกันนะเพราะว่าหนังเนี่ยมันใกล้จะออกจากโรงแล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ไปดูหรืออะไรเนี่ยก็นั่นแหละ แต่ว่าถามว่าผม spoil แล้วคุณไปดูก็ได้นะเอาจริงเพราะว่าผมเป็นคนที่ spoil ที่ spoil อาจจะไม่ได้แบบเนื้อเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าผม spoil ทางความรู้สึกไม่ได้แบบ ดูอ่านแล้วจำได้ขนาดนั้น แต่ว่าผมเอาจากความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้ ที่ผมรู้สึกได้มันก็มีประมาณเท่าที่ผมเล่าเมื่อกี้ก็คือนั่นแหละ เออส่วนใครเป็นศัตรูตัวร้ายอะไรยังไง แล้วใครที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคุณไปติดตามเอาเองแล้วกัน โอเคนะครับ อ่าสำหรับเรื่องนี้คะแนนที่ผมให้อืมผมให้ประมาณ เอ้ย เขียนใจมาก ผมให้ เก้าจุดห้า คือผมตัด ศูนย์จุดห้า ตรงที่ เอาตรงๆเลยนะ บางบางอย่างอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมันน้ำเน่าเกิน <laughs> น้ำเน่าเกินในในความ อันนี้ในมุมมองผมไง ในมุมมองผมมันคิดว่าบางอย่างมึงจะพูดทำแมว มึงจะซึ้ง มึงจะ มึงจะเพื่ออะไรนักหนาวะ คือเศร้าก็เศร้าให้มันไอ้นี่ก็พอละเออ บางอย่างก็เหมือนแบบจะรักกัน เออ มึงปูเหมือนรักกันใช่ไหมเออ นู่นนี่นั่น เออ มึงน้ำเน่าก็น้ำเน่าแล้วก็พอเถอะ เออ เอาพอดีพอดีไม่ต้องเกินไป เออ อันนี้คือในมุมมองผมไง แต่มุมมองคนอื่นอาจจะสนุกเมามันแล้วก็รู้สึกมันครบรส แต่ผมรู้สึกว่ามันน้ำเน่าเกินบางอย่างอ่ะ เออ คือถ้ามันตัด ความแบบ ความใสๆ ความดราม่าลดลงกว่านี้นิดนึงอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคแล้ว เออ นี่ในมุมมองผมนะ ครับผม ก็เรื่องนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกัน เออ สำหรับวันนี้ก็ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใคร ดูคลิปก่อนใครนะมันเฟี้ยวนะเฮ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ขอตัว โฟลลี่ไปก่อน เพราะอะไร เพราะม้ากับลามันกระจอกเกินไป สวัสดีครับ